รีวิว นั่งรถบัสเปิดประทุน 2 ชั้น ที่แรกและที่เดียวในประเทศไทย ชมกรุงยามค่ำคืน กับงาน Lagacy of Grace แสงแห่งแผ่นดิน เรืองรองใต้พระบารมี รถบัสจะจอดรับและส่งผู้โดยสารที่ห้างเซ็นทรัลเวิลด์จุดรับส่งผู้โดยสารจะอยู่ที่ชั้น 1 ประตูทางออกฮักไทย รถจะออกเวลา 6 โมงตรง และกลับมาส่งผู้โดยสารจุดเดิมเวลาประมาณ 2 ทุ่มครึ่ง ภายในรถทุกที่นั่งก็จะมีระบบ audio guide เป็นการบรรยายให้เราได้ทราบถึงสถานที่ต่างๆ ในตลอดเส้นทางที่รถขับผ่าน โดยเจ้าหน้าที่จะแจกหูฟัง เพื่อให้เราได้เสียบกับตัวเครื่องที่ติดในรถ สามารถเลือกฟังได้ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ การนั่งรถบัส 2 ชั้นเปิดประทุนในการเที่ยวชมสถานที่สำคัญสำคัญต่างๆ บนเกาะรัตนโกสินทร์ในครั้งนี้ ถือเป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่ๆ ให้เห็นทัศนียภาพยามค่ำคืนของกรุงเทพ ไม่ว่าจะเป็นอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย เสาชิงช้าและวัดสุทัศน์ สนามหลวงและพระบรมมหาราชวัง รวมถึงวัดพระแก้วมรกต รถจะค่อยๆ เคลื่อนตัว เพื่อให้เราได้ดื่มด่ำและถ่ายรูปกับสถานที่ต่างๆ ได้อย่างจุใจ บัตรจะมี 2 ราคาให้เลือก 400 บาทสำหรับ outdoor และ 300 บาทสำหรับ indoor ทุกที่นั่งสามารถมองเห็นวิวกรุงเทพได้อย่างชัดเจน จากกระจกบานใหญ่รอบคัน สามารถสั่งซื้อบัตรผ่านระบบออนไลน์ จากลิงก์ที่ให้ไปในแคปชั่น งานนี้จัดขึ้นเพียง 8 วันเท่านั้น คือระหว่างวันที่ 19 20 21 25 26 27 28 และ 30 ธันวาคมนี้ มาร่วมเปิดประสบการณ์ดีๆ และน้อยคนที่จะได้สัมผัส รีบจองกันมาหน่อยนะ บัตรเต็มเร็วมาก